คุณทำได้ไหม
ให้พี่น้องมาลุ้นกันกับทีมงานคนล่าฝันนะครับ
สาม สองหนึ่งไป ตอบเขาหางเลยตอบเขา
ไปลูกไป
ตอบเขา ตอบเขาไปลงไป
ไปลูกไป
บ่เสียเวลาเลยนะครับ
ที่รี่เลยนะครับ
ไปแบบจำจำ บินได้สูงมากๆทิศทางดี
ทิศทาง ดีมากๆนะครับกับทีมงานคนล่าฝันบางนี้นะครับ
อีกต่างหาก คน ล่าฝัน ใช่ใช่ใช่ก็ไล่แถวก็ไล่แถว อ่า
การเดินทาง
การเดินทางดีมาก อ่า
และองศาทิศทางการไปดีมากๆนะครับกับทีมงานคนล่าฝันนะครับ
นี่คือ สูตรปุ๊บจวด
อ่ามาลุ้นกันครับภาพบรรยากาศข้างล่างนะครับคนล่าฝัน
พอได้นั่งฐานบ่ได้เสียเวลา
ถ้าเผาหน่อยๆแต่กาตีลังการอบจัดๆครับ
เบื้องต้น
หาง
เกิด
ดี
เกิดจะต้องหาให้พ่อ ดูดนมแปดบ้านเลย
เบื้องต้นดูดนมแปดบาทเลยนะครับ
สูงบินสูง
ครับบัญชี ลบขึ้นมามองปลายก้นสุดลบมาน้ำควันครับ ถ้าเป็นวันรอสีจัดๆนะครับ
รอลุ้นรอเชียร์นะครับกับทีมงาน
เรียกว่าบินผิดภาค
คนล่าฝันนะครับมากหน่อยสำเร็จติดตาม เบื้องต้นนั้นหางดีแล้วนะครับ
ลง
เนี่ยนะครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ที่เขาร่วมชม
ร้อยกับห้าสิบคะแนนผ่านแล้วนะครับคนล่าฝันนะครับ
การแข่งขันจุดบั้งไฟ ที่ท่านมาร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องทางร่องคำปีหกแปด ทาง ปูมเหสักนะครับเพิ่นกระซิบกระซาบผ่าน ความหูเด้อว่ายังเอาหลายบ่สบายใจเลยเฮ็ดจังไหนล่ะเขานี่
มันเป็นนั่นอย่างนะหลวงพ่อ
เห็นลี่แล้วว่าดีน้องกำมาหลายโพดแมงบอง
ผลสรุป
เลวัดมงลงจอคอบ่อยากปากอยากเบาหู ลีลาวดีมัน เตรียมใจเขาโอ้ยโอ้ยนอ
เจ็ดสิบพัน
สองร้อยครับเจ็ดสิบคะแนนผ่านแล้วนะครับคนล่าฝันนะครับ
เออนี่ละนี่เล่าก็ดี เป็นอย่างที่เอามาหลายแท้ เอามาแล้วเอามาแบ่งหลวงพี่เลวัดพร้อม เอาเงินมาไว้แล้วหนีไปไกลๆคันว่าสั้นฝาบาทที่โคกหน้าผากเดี๋ยวนี้
อ่า
หมุนตามลมปิวตามลม
ครับพี่น้อง ครับพี่น้องเฟ้นพันแดดนะครับตามทัศนะที่พ่อแดงเลี้ยวหางนะครับ นี่ท่าน อย่ามานั่นมานี่เด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ้งเลขหมวกให้พี่ให้น้องเบิ้งเลขสี่ร้อย ครับเบิ้งเลยนะครับ
เบิ่งกันไปลงกันไปนะครับกับทีมงานคนล่าฝันนะครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมไป แต่ทางกะทิน้องกระทะ
ครับผม
อยู่กับ
บ่ายมาก
อ่าอยู่กับไอ้หมู
ขอ ขออภัยเด้อปลาเข่า
เชิญ
ยองเราดอก
เคลื่อนตัวลดระดับเบาๆ
สามร้อยครับสี่สิบคะแนนผ่านแล้วนะครับ
คอยโยกคอยลดระดับลงไปเรื่อยๆ
มากเลยสำหรับต้องติดตามนะครับ
ด้านซ้ายของควันกลมๆน้อยๆ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆเนิบเนิบ
หกสิบผ่าน
สวยงาม ครับพี่น้องเบื้องรอยต่อของฝาขาวกับฝาพื้นพระเท่าต่อกันนะครับเป็นขีดตรงๆนะครับ
เบอร์เลขสี่ร้อยเลขพิษ
ครับตอนนี้เคลื่อนตัวเข้ามาเป็นผ้าขาวนะครับ ตามลงมา เตอร์ สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบคะแนนนะครับ